สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ จำแทบไม่ได้ ภาพล่าสุดอุ้ม สิริยากร จำแทบไม่ได้อุ้ม สิริยากร อดีตนางเอกดัง เรียกได้ว่าห่างหายจากวงการบันเทิงไปนานหลายปีสำหรับอุ้ม สิริยากร พุกเวศ อดีตนางเอกดัง ปัจจุบันในวัย 47 ปีก็ใช้ชีวิตครอบครัวหลังแต่งงานกับสามีคริสโตเฟอร์ มาควอร์ตก็ได้ย้ายไปตั้งรกรากอยู่ที่เมืองพอร์ตแลนด์ รัฐออริกอน สหรัฐอเมริกา และมีครอบครัวน่ารักน่ารัก พร้อมกับทายาท2คน น้องเมตตา และน้องอนิคา โดยภายหลังจากอุ้ม สิริยากรแต่งงานได้ราวๆ6ปี ก็ได้สัญชาติอเมริกันเรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ชีวิตนอกจอ หลังจากหันหลังจากวงการบันเทิงไปนั้น อุ้ม สิริยากร ผันตัวเป็นนักเขียนบรรณาธิการและเจ้าของหนังสือพิมพ์ อีกทั้งอีกหนึ่งหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่คือการเป็นแม่คน โดยครั้งหนึ่งอุ้ม สิริยากรได้เล่าชีวิตหลังเป็นคุณแม่ไว้ว่า พูดจริงๆเลยนะถามว่าสนุกไหมไม่ได้สนุกขนาดนั้นนะ เราใช้สัญชาตญาณในการเลี้ยงลูกมากซะจนไม่ได้คิดว่าการเป็นแม่คนให้อะไรกับเราบ้าง ดียังไง เหมือนเรายังอยู่ในภาวะอะไรสักอย่างที่ยังไม่พ้นไป ตอนนี้อุ้มเพิ่งเป็นแม่มาได้ไม่เท่าไหร่ หลักๆคืออ่านหนังสือแล้วก็ไปเข้ากลุ่ม ไปคลาสเท่าที่ทำได้ เราอยู่ที่นี่กัน2คน ไม่มีปู่ย่าตายายให้ถาม หรือไม่ได้เห็นว่าคนอื่นที่เมืองไทยเลี้ยงกันยังไง ก็เรียนรู้ตัวเองกันไป เมื่อถูกถามว่าอุ้ม สิริยากรสอนภาษาไทยให้กับสองทายาทหรือเปล่า เจ้าตัวเผยว่าอุ้มพูดกับน้องๆด้วยภาษาไทยตลอดตั้งแต่เขาเกิด เขาเลยเข้าใจทุกอย่าง แต่พูดตอบเป็นภาษาอังกฤษ คงเพราะคนรอบข้างเกือบทั้งหมด พูดโดยเฉพาะพ่อไม่ได้พูดภาษาไทย แต่คริสโตเฟอร์ไปเอเชียมาเยอะ แล้วก็เคารพความเป็นเอเชีย เขาก็เห็นด้วยเวลาอุ้มสอนเรื่องกิริยามารยาทต่างๆด้วย นอกจากนี้ชีวิตที่ผ่านมาของอุ้ม สิริยากร เริ่มเข้าวงการตั้งแต่พ.ศ. 2538 เป็นที่รู้จักในละครโทรทัศน์เรื่องแรกคือเรื่องสามใบไม่เถา อีกทั้งเข้าสู่วงการบันเทิง โดยการชักนำของคุณมายุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวชและมีผลงานโดดเด่นจากภาพยนตร์เรื่องมนต์รักทรานซิสเตอร์ ในปีพ.ศ. 2544 และบทของแม่พลอย ละครโทรทัศน์จากเรื่องสี่แผ่นดิน ในปีพ.ศ. 2546 ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamtoday.com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ